ว่าโกจินจาว เกิดของที่เนี่ยถูกแล้วก็อร่อย เราไปดูก่อน ยี่ห้อไหนนะ คนที่เขามาที่เนี่ยเขาจะซื้อเป็นพวก กาแฟเหรอ ที่เป็นของฝากพวกกาแฟ พวกขนมเวียดนาม อันนี้นะคะ ใครที่มาก็จะซื้อแบบนี้เพราะว่าอร่อย อันนี้อร่อยนะคะ เป็นเหมือน ขนมมะพร้าว
5 บาท 5 บาท
ประมาณ 15-16 บาท โอ้โห ถูกนะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ใครมาแล้วแบบอยากซื้อกลับไปกินนะคะ อันนี้ได้เลยเป็นมาม่าเฝอ อันนี้จะเป็นเฝอไก่ อันนี้จะเป็นกาแฟเกลือนะคะ 45,000 กิฟจะลองซื้อไป2อันนี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง Minah สาวไทยในเวียดนามอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็พาทุกคนนะคะ มาที่ห้างโกนั่นเองค่ะทุกคนเป็นโกมาร์เก็ตนะคะ ที่นี่เลย ก็ที่นี่ก็เมื่อก่อนจะเป็นบิ๊กซีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นชื่อโกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ในห้างนี้นะคะ จะมีอะไรขายบ้างนะคะกิฟจะพาเดินรอบๆก่อนนะคะ แล้วก็เราจะไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะของโกนั่นเองค่ะ แล้วมาดูว่าราคาของที่นี่นะคะ จะแพงกว่าหรือว่าถูกกว่าที่ไทยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วเราก็จะเห็นเป็น ร้านนะคะ ขายของ มีหลายอย่างมากนะคะ เป็นซูเปอร์สปอร์ตนะคะ มีคาซิโอนะคะ มีร้านขายเสื้อผ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านขายรองเท้านะ ทุกคนคิดว่าที่ไทยมีไหมลอตเตเรียเหมือนไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ที่เกาหลีอ่ะ คือขายดีมาก คนเกาหลีชอบกิน
อันนี้หลัง
นี่จะเป็นสปอร์ตนะคะ เป็นซูเปอร์สปอร์ตขายพวกชุดกีฬานะคะ รองเท้ากีฬา มีของคลอส ก็เดี๋ยวเราวันนี้เรามีจะไปซื้อนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าเป้เนาะ แล้วก็จะมีซื้อเป็นของนิดหน่อยนะคะ ของเข้าบ้านนิดหน่อย ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะ ชื่อ เราเดินรอบๆตรงนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไป ที่ข้างบนบิ๊กซีเลยดีกว่า เอ้ยไม่ข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนตรงซูเปอร์มาร์เก็ตกันเลยดีกว่านะคะ ไปดูของด้านในแล้วก็ไปซื้อของกันค่ะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มาช้อปปิ้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ ตอนนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ทุกคน คนก็เลยแบบจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ตอนนี้จะอยู่เป็นชั้นที่2นะคะ ชั้น2ก็จะเป็น มีโซนของเล่นเด็กนะคะ เป็นโซนคิสนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น เขียนว่าโกจินจัง ชั้น2ก็จะเป็นขายพวกผักผลไม้ สตรอเบอรี่ ลูกเล็กมากเลยอะ แต่ว่าอยากกิน ไป เดินไปข้างในกันดีกว่านะคะ หนูจะไป นี่นะคะ ก็จะมีเป็นพวกผักผลไม้ ผลไม้เยอะมากเลยอะ ราคาก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่อยู่เป็นชั้น3นะคะ ทุกคน โซนนี้นะคะ ก็จะขายเป็นพวกของใช้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ที่กิฟอยู่ตอนนี้ก็จะขายเป็นพวกของกินนะคะ ผักผลไม้นมนะคะ แล้วก็ของสดประมาณนี้ มีนมอันนี้
นมโรงเรียน มอง
เขาบอกว่า อ๋อ เขาบอกว่าโยเกิร์ตของที่เนี่ยถูกแล้วก็อร่อย เราไปดูก่อน ยี่ห้อไหนนะ อันนี้หรือเปล่า ใช่ไหมนะ ที่เขาบอกว่าโยเกิร์ตอร่อย เวลาแบบคนไทยมาก็จะแบบว่ามาซื้อ
แต่ยี่ห้ออะไรแล้วก็ชี้กับคนไทยซื้อเยอะชี้
ไส้กรอก CP ไม่มีแหนมขายเหรอคะ
นี่ไง นี่ไง ใช่ไหมนี่ไงแหนมเออ
เฮ้ยเขามีแหนมขายด้วย แต่รสชาติจะเหมือนที่ไทยไหมอะแต่น่าจะคล้ายๆอยู่แหละ มีแหนมด้วยนะทุกคน
อาจจะแบบบางเจ้าเอานี่ไงแหนมซีพี น่าซื้อไปกินกับเบียร์ยังไหม
เนาะ
เอาไหม
เดี๋ยวลงมาซื้อก็ได้ หรือว่าจะถือขึ้นไป เราเช็ค ซื้อไปสักอันหนึ่ง
เอาไปสักอันก็ได้
เท่าไหร่40กว่าบาท มีสองแบบ อันนี้ไม่ใช่ของอันนี้ของเวียด
อันนี้ของเวียด อืม
นี่
ไม่รู้อันไหนอร่อยแต่ของซีพีอาจจะแบบ
แหนมยันแหนมยัง
ของซีพีนี่แหละเนาะ
เอาค่ะ
กันตาย
มีข้างบน วิวบรรยากาศด้านนอก มันมีทั้งหมดแค่3ชั้นนะคะทุกคนที่นี่ มีแค่3ชั้น ก็จะมีชั้นแรกก็จะขาย พวกของทั่วไปนะคะ ชั้น2ก็จะเป็นพวกผักผลไม้ พวกของกินต่างๆนะคะ ส่วนชั้น3ที่เรากำลังจะขึ้นไปตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกของใช้เลยนะคะทุกคน ของใช้ในครัวเรือนทุกอย่างเลย แล้วคือจะบอกว่าเยอะมาก แต่วันนี้นะคะ กิ๊บก็จะมาดูว่าราคาของที่เนี่ย จะราคาถูกหรือว่าแพงกว่าที่ไทยนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่ Head and Shoulder
เออใช้เหมือนโอป้าเลย
เพราะว่าใช้อันเนี้ยเหมือนมันไม่มีรังแคอะ
เออเออ
มันดีไง หนูก็เลยใช้ ซึ่งขวดมันเล็กไปปะเนี่ย อุ้ยลดราคาด้วยอะ ใช่ไหมเอ่ย หรือว่ายี่ห้อไหน จาก177เหลือ119ซื้อเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็จะ ซื้อเป็นครีมนวด ครีมนวดอันนี้ ใช้เหมือนคนละยี่ห้อ
ใช้ซื้อมา
เอาจริงๆราคาแชมพูที่นี่ เกือบขวดละ200กว่าบาท ก็มีเนาะประมาณนี้ ราคาก็สูงอยู่นะสำหรับเรา นี่นะคะก็จะเป็นตะกร้ารถเข็นนะคะ ที่แบบใครที่มาช้อปปิ้งนะคะ ก็จะต้อง ใช้ตะกร้านี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตะกร้าใหญ่แบบนี้เนาะ ถ้าเป็นที่ไทยก็จะไม่มีแบบลากเนาะ ที่ไทยก็จะเป็นแบบถือเลยนะคะ อันนี้คือสบายมาก เดี๋ยวเราจะไปซื้อเป็นกระเป๋าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาเดินดูของในนี้นะคะ เป็นล็อกๆว่า มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มันจะแตกต่างจากที่ไทยมากไหม แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่แบบว่าอยากมาซื้อของช้อปปิ้งกับไปไทยนะคะ เป็นของฝาก แล้วเดี๋ยวเรามาดูราคาด้วยนะคะ ว่ามันจะ ถูกหรือว่าแพงค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนของใช้นะคะ มีของเล่นเด็กโซนนี้มีหลายแบบมาก นี่หรือเปล่าโซนนี้เหมือนมีกระเป๋านะคะ นี่ไง หมวกกันน็อกเขาน่ารักสีสันแบบ นี่เหมาะกับเด็กๆเนาะเด็กๆน่าจะชอบ นี
ดูสภาพคอ่มันเนาะ
ดูกระเป๋าใบละ300
เออ
400 500เอ้ยแบบนี้น่ารักใส่โน้ตบุ๊กได้ด้วย นี่นะคะ เราจะมาซื้อกระเป๋าประมาณนี้นะคะ แต่ อันนี้ลดราคาอยู่อ่ะ พี่มินแต่ใหญ่มาก แต่200,000ก็300กว่าบาทอ่ะ อันนี้คือแบบคุ้มอยู่นะ
เออเออ
อันนี้มันใหญ่
อันนี้มันเหมาะสำหรับผู้ชายอ่ะ
มีก็คือใหญ่อะ สะพายประมาณนี้
กระเป๋าเก็บ
ใหญ่ไปไหมพี่มีน เหมือน backpacker เลยอะ
มันก็ได้อ่ะจริงๆมันเป็นกระเป๋าเดินทางอ่ะ
สีน้ำตาลไม่มีสวย แล้วก็มีสีดำ มีทั้งหมด3สี เลือกสีนี้ สีนี้เนาะ เลือกให้เลย จริงๆก็ใส่โน้ตบุ๊กได้แบบกระเป๋าโน้ตบุ๊กกระเป๋าแบบ เดินทางเลยอะ อันนี้เหมาะกับพี่มีนกระทะเนี่ย แม่ครัวเนี่ย
ไม่รู้เอ้ย 189พอมาดูป้ายเอ้ยมัน899ถ้า189จะเอาอันนี้อ่ะ
เริ่มต้นหรือเปล่า
เออ
มีทุกอย่างเลยเนาะหม้อกระทะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนของฝากกันนะคะ ที่เขามาแล้วก็มาซื้อของฝากไปที่ไทยกันนะคะ ทุกคน มาดูว่าราคาที่เนี่ยจะถูกไหม ราคาเท่าไหร่ ประมาณนี้ แล้วก็ คนที่เขามาที่เนี่ย เขาจะซื้อเป็นพวก กาแฟเหรอ ที่เป็นของฝากพวกกาแฟ พวกขนมเวียดนาม พวกโยเกิร์ตอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ใครที่มาก็จะซื้อแบบนี้เพราะว่าอร่อย อันนี้อร่อยนะคะ เป็นเหมือน ขนมมะพร้าว เขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ย ใครมาก็ต้องซื้ออันนี้ไปฝากนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 นะคะ นี่นะคะ อันนี้น่าจะไม่เหมือนกัน คนละรสชาติหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้ขายดีที่สุดแล้วก็คนซื้อเยอะที่สุดนะคะ โซนนี้จะเป็นกาแฟทุกคน อันนี้เป็นผงกาแฟนะคะ มีหลายยี่ห้อนะ มีเป็นแบบกล่องก็มี อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นโซนกาแฟทั้งหมดเลย ชากาแฟนะคะ ของแบรนด์นี้ อันนี้คือขายดีที่สุด อันนี้ใครมาก็ต้องซื้อของแบรนด์นี้นะ G7 อะไรเนี่ย เป็นกาแฟสำเร็จรูปเหรอคะ นี่ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยว อันนี้จะราคา 55,000 แล้วก็จะมีเป็นชา เนี่ยเขาบอกว่ากินอันเนี้ยลดความอ้วน เปล่า ลดความดันโลหิต
แต่แบบนี้มันจะผสมน้ำตาลนะ
ลดความดันโลหิต
ต้องไปต้มแบบสดๆอ่ะ
ราคาประมาณนี้ ใครชอบกินชาที่นี่ก็มีขายนะคะ มีชาสมุนไพร มีทุกอย่างเลยอะอ๋อ อันนี้ที่ใส่แบบผสมน้ำเย็นได้
อืม
ราคา 50,000 คิดว่าแพงไหม 50,000 อันนี้ 80,000 เท่าไหร่100 กว่าบาท
ห้องเลย
นี่นะคะ เบียร์ ยกลัง 340,000 340,000
ลดแค่6,000ดอง6,000 7,000ดอง
หนึ่งลังมีประมาณกี่ขวดอะ
24กล่อง
24 กระป๋อง 340,000 โอ้
500กว่าบาท
ก็ได้อยู่ ก็จะมีเป็นของเบียร์ยี่ห้อนี้ มีเยอะมากเลยเนี่ย ใครชอบกินเบียร์แนะนำซื้อเป็นลังนะ คุ้มแน่นอน ฮาดูเหรอ อันนี้อ่านว่าอะไร ฮาลู
ไหนอะฮูดา
ฮูด้า
ฮูดา
ที่เบียร์ฮูด้าถูกนะ
เบียเว
270,000 ถูกกว่าเบียร์นี้ไทเกอร์ มี 24 กระป๋องเหมือนกัน อันนี้ก็จะราคาถูกมาหน่อยนะคะทุกคน นี่ตรงนู้นเขาขายเป็นแบบแช่ตู้ใช่ไหม นี่นะทุกคน
ของ15 บาทนะ15 บาท
ประมาณ 15-16 บาท
อืม
โอ้โห ถูกนะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย9,000 กล่อง
ยังไม่ถึง 15 บาท
เออ
นี่ถ้าสีนี้ราคาตีไป 20 บาทเลขกลมๆ กระป๋องละ 20 บาท นี่ อันนี้ไม่ถึงอ่ะ
ดาลู
เอา 16 บาทอ่ะ
อืม
ทุกคนมันถูกมากๆเลยนะ แต่ว่าไทเกอร์สีอะไรนะ สีที่เราทานที่เราดื่มมันบ่อยๆ ไม่ค่อยมีนะ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อ อันนี้สวยเนาะกระป๋องอะ
เออ
ไซงอน
มีสามสี
สวยอะ แล้วราคาก็คือ ไม่แพงเนาะสีชมพูถูกสุด
นี่แต่สีฟ้าตัวนี้แพง
อ๋ออันนี้ 16,000
ไซงอนชิล
ต่อไป อันนี้ขวดละ20 บาท เออ ถูกจริง ของทุกอย่างคือถูก อันนี้15,000อ๋อ อันนี้ถูกกว่าร้านที่เราไปซื้อ อันนั้น17,000แต่ว่าก็ถูกกว่านิดหน่อย ใครมาที่ดานังนะคะ แล้วชอบทานเบียร์นะคะ ดื่มเบียร์นี่คือแบบ beer lover เลยค่ะ
นี่นี่นี่ต้องหาอันนี้โฮกาเด้น ที่ไทยแพงมากค่ะ
ที่ไทยเท่าไหร่คะ
ที่ไทยป่องเนี่ยเกือบ100 บาทที่เซเว่น
อันนี้ประมาณ40 บาท 50 บาท
อืม
อุ้ยแล้วรสชาติพีชด้วยนะ กระป๋องเล็กกว่าพีชนะ โรเซ่เนี่ย
อืม
อันนี้จะเป็นคล้ายๆ ไก่หยองหมูหยองนะทุกคน นี่ เมล็ดทานตะวัน อู้ my god 100 กว่าบาท แต่ว่าอันนี้ถูก อันนี้ใช่เมล็ดทานตะวันไหม แต่ว่าอันนี้ถูกกว่า อันนี้22,000นะคะ มีของเวียดไอ้มีของเกาหลีด้วยอ่ะ ห้างที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่จะมีของเกาหลีขายเยอะมากนะทั้งมาม่าของกินขนมนะคะ ของเครื่องใช้ผลิตภัณฑ์ของเกาหลีอะเยอะมากเลยอะโซนนี้จะเป็นโซนลูกอมค่ะ ลูกอมมะม่วง นี่ใครที่แบบอยากซื้อของฝากนะคะ ซื้อเป็นแบบนี้ก็น่ารักนะ ราคา77,000อันนี้ก็น่ารักนะ เป็นเหมือนช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต นี่มีหลายแบบนะคะ เป็นซื้อเป็นของฝากได้เลย นี่ช็อกโกแลตมะพร้าวนะคะ มีหลายยี่ห้อนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้เลยทุกคน แต่ละโซนเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนมาม่า มาม่าของเวียดนามเลย เขาบอกว่ามาม่าเวียดนามนะ จะต้องเป็นเฝอ เฝอเวียดนาม มีมาม่าเกาหลี อันนี้อร่อย แต่ว่าเราจะไปดูมาม่าเวียดนาม อ๋อ ฝั่งนี้จะมีเป็นเฝอ นี่ ใครมาแล้วแบบอยากซื้อกลับไปกินนะคะ อันนี้ได้เลยเป็นมาม่าเฝอ อันนี้จะเป็นเฝอไก่ มีหลายแบบมาก อันนี้น่าจะเป็นเฝอเนื้อนะคะ ราคาประมาณนี้ เดี๋ยวกิ๊บคิดเป็นเงินไทยให้ดูนะว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นเงินไทย มีปลากระป๋องไทยด้วย ปลากระป๋อง ที่นี่ 15,900 เท่าไหร่เนี่ย ถ้าเป็นเงินไทย น่าจะแพงกว่านะคะทุกคน ที่ไทยกระป๋องละ20กว่าบาทใช่ไหม อันนี้ก็ประมาณ20พอๆกันได้นะคะ นี่จะเป็น เหมือนเห็นคนเขารีวิวอันนี้น่าจะเป็นพริกเกลือนะคะ พริกเกลือเวียดนาม มีหลายแบบมากค่ะทุกคน มีเป็นกุ้ง อันนี้เป็นพริกเกลือรสกุ้งหรือเปล่า เห็นคนไทยมาก็ซื้ออันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรสพริกรสผลไม้ อันนี้น่าจะเอาไว้กินกับพวกผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นเอาไว้ทานกับมะม่วงนะคะ อันนี้ ก็จะมีหลายๆแบบนะคะ อันนี้ให้ดูเครื่องปรุง นี่ก็จะเป็นผงรสดี เดี๋ยวเราไปดูชูรส ดูผงชูรสเขานะคะ เม็ดใหญ่มาก ทุกคนดู เห็นไหม เม็ดใหญ่นะ โซนตรงนี้เขาก็จะจัดเป็นเหมือนแบบว่าโซนของที่เราแบบว่าจะซื้อฝากได้เลยนะทุกคน มีหลายยี่ห้อมากนี่ มีราคาบอก อันนี้จะเป็นกาแฟเกลือนะคะ 45,000 อันนี้คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นแผ่นมาร์กหน้า อันนี้เป็นแผ่นมาร์กหน้านะคะทุกคน ราคาแผ่นละ20กว่าบาท แน่ใจอ่ะ อันนี้ซื้อ3แถม1น่าซื้อไปลองนะ ยิบจะลองซื้อไป2อันนี้นะคะทุกคน นี่เราก็จะเช็ค
เดี๋ยวคิดไปด้วยกันเลยก็ได้
นี่นะคะ เท่าไหร่
700,000 700,000 800,000แหละ
800,000ซื้อแบบ ทั้งหมด 780,000นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน ประมาณนี้ เราต้องลงฝั่งนี้ ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราจะไปไหนกันดี อ๋อ เราจะต้องไปซื้อ power bank นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าที่นี่เขามีร้านขาย power bank ด้วยหรือเปล่านะคะ